เฮ้ยทิง นี่จดหมายถึงแกหรือเปล่าอ่ะ อะไรเนี่ย จดหมายอะไรเนี่ย ถึงน้องทิงสุดหล่อ พี่คิดถึงเสียงเห่าหอนของน้องมาก เมื่อไหร่น้องจะกลับมาเห่าหอนให้พี่ได้ยินอีกสักที
มั่วมั่ว บอกว่าคิดถึงทิงสุดหล่อเว้ยเบื่อมั่ว ไปละ
เออ เดินทางปลอดภัยเว้ย เออ
สวัสดีเพื่อน จำเราได้ไหม เราอาร์มไง อยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างล่ะ สบายดีไหม นานมากแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกัน เรามีอะไรหลายอย่างที่อยากเล่าให้เธอฟัง เราคิดว่าถ้าเธอฟังแล้ว ก็คงอยากจะกลับมาแน่เลย 2 วันแรกกับการท่องเที่ยว ที่แรกน้ำตกทานปิว จำได้ไหมที่เราเคยเล่นด้วยกันตอนเด็ก ตอนนี้ที่นั่นก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร แบบว่าน้ำใสไหลเห็นตัวปลาเลยแหละ ป่าก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ อากาศก็ดีดี น้ำตกทานปลิว เปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางน้ำ มีธรรมชาติที่สวยและงดงามอย่างยิ่ง แต่ในความงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทานปลิว ถ้ำเลสเตโกดอน และสวนสาธารณะท่าอ้อย เราก็พบกับสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการ แต่มันมาจากไหนล่ะ มันคือขยะ มันคงจะเกิดจากความมักง่ายของคนเรา ที่ขาดจิตสำนึก ขาดความรับผิดชอบ อีกนานไหม ที่ทุกคนจะรู้คุณค่าของธรรมชาติ และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผมจะรอวันนั้น หวังว่าเธอคงจะกลับมา เห็นความงามของธรรมชาติที่บ้านของเรา
เราอยากให้เขาเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์กันดีกว่าเนาะ
อืม เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ว่า ใช่เราก็ต้องช่วยกันทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อให้สถานที่ท่องเที่ยวที่ทุ่งว่าของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมดีไหม
อืมดี
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
โอเคไป
อีกนานไหม ที่ทุกคนจะรู้คุณค่าของธรรมชาติ และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผมจะรอวันนั้น หวังว่าเธอคงจะกลับมา เห็นความงามของธรรมชาติที่บ้านของเรา